สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาย่างหดผักกลับไปกลับมา ย่างหดต้นไม้กลับไปกลับมา เลยมาสังเกตพี่น้องนะครับ การขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งขวัญใจชาวทุ่งได้ขยายจากวัสดุสองอย่าง นั่นก็คือไข่นะครับ กับหัวกุ้งนะครับ โดยที่ไข่นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งขยายได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้วนะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ย นี่นะครับ 2 อาทิตย์ก็ถ้ามันแดงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับหัวกุ้งนะครับ อันนี้ขยายมาได้ 5 มื้อนะครับ พี่น้อง มาก็คือช้ากว่ากัน 1 อาทิตย์นะครับ ขยายมาได้ 5 มื้อนะครับ ก็ปรากฏว่าแดง แดง เผลอๆ จะแดงเข้ม แดงดีกว่าไอ้ที่ขยายจากไข่นะครับ พี่น้องเนี่ยนะครับ นะครับ อ้าว ก็แสดงว่าการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยหัวกุ้งหรือหัวกุ้งเน่าได้ผลเกินคาดพี่น้องนะครับ แดงเร็วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขยายเมื่อวันที่ 21 นะครับ พี่น้อง ตัวนี้นะครับ มื้อนี้ 25 บ่แม่นไหม มื้อนี้ 26 นะครับ ก็แสดงว่า 21 22 23 4 25 ได้ 5 มื้อนะครับ พี่น้องนะ นะครับ แดงปังสวยงามเลยนะครับ พี่น้องนะครับ สีสวยนะครับ สมที่แฟนคลับหลายท่านบอกว่าลองขยายจากหัวกุ้งมาเด้อชาวทุ่ง แดงคัก แดงเร็วพร้อมนะครับ เป็นเร็วนะครับ ส่วนสี่ขวดนี่ก็คือที่ขวัญใจชาวทุ่งเพาะแบบบ่มีหัวเชื้อนะครับ ผ่านไปหลายเดือนยังขาวแข็งแรงอยู่ ได้เก่งสุดก็ได้เป็นสีชมพูอ่อนๆ นะครับ บัดนี้ขวัญใจชาวทุ่งเลยมาเติมหัวเชื้อลงไปนะครับ เติมหัวเชื้อลงไป พร้อมกันกับไปขยายหัวกุ้งนี่แหละนะครับ พี่น้อง พร้อมกับขยายหัวกุ้งนี่แหละนะครับ ปรากฏว่าเริ่มแดงขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องนะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นสีสันแล้ว แต่ว่าตะกอนไข่หลายเติบนะครับ เนี่ยนะครับ เริ่มแดงขึ้นแล้วเนาะ เอา เฮาก็จะเบิ่งไปเรื่อยๆ ว่ามันจะแดงบ่นะครับ มันจะแดงส่ำใดนะครับ แต่นี่กูขวดที่มันขาวแข็งแรงนะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ย ขาวคือน้ำนมนี่ ก็เริ่มมีสีมีสันขึ้นแล้วเนาะนะครับ ส่วนขยายจากหัวกุ้ง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้บัดนี้นะครับ นี่ ส่วนที่ขยายจากหัวกุ้งซุมเป็นขวดนี่นะครับ นี่ แดงเลยพี่น้อง แดงนะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขยายพร้อมกันกับไอ้อยู่ในโหลนี่แหละ นี่ ในโหลนี่นะครับ แดงแล้วเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้ขยายจากไข่นะครับ นี่ ใน 2 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขยายจากไข่นะครับ ไอ้ห้าหกขวดเนี่ยพร้อมกันกับกระปุกนี่แหละนะครับ ก็แดงแล้ว ส่วนตัวนี้ได้สิพอเดือนแล้วนะครับ 20 มื้อ 21 มื้อแล้วนะครับ นี่ก็แดงตามปกติเนาะนะครับ เชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง ถ้าหากแดงลักษณะนี้แล้วนะครับ 20 วันขึ้นไปก็สามารถนำไปใช้ได้ แต่ถ้าจะเอาไปเป็นหัวเชื้อปะเนี่ย จะเอาไปเฮ็ดแนว อย่างขี้ร้ายก็ต้องเดือนหนึ่งขึ้นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดือนหนึ่งนะครับ แต่บ่ควรเกิน 5-6 เดือนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เชื้อจะแข็งแรงเต็มที่ ขยายเป็นเร็ว นี่คือตั้งต้นนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นเชื้อจะเป็นเร็วนะครับ นี่ไอ้ตัวนี้จากไข่เลยพี่น้องได้นะครับ ขยายจากไข่นะครับพี่น้อง ได้ 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์นะ ก็เริ่มแดงแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขยายจากไข่นะครับ ส่วนซุมนี้ขยายจากกุ้ง ขยายจากหัวกุ้งนะครับพี่น้องนี่ ได้ 5 มื้อนะครับ ได้ 5 วันนะครับพี่น้องนะครับ ก็แดงสูสีกันกับ 1 อาทิตย์ กับแดงสูสีกับ 2 อาทิตย์เนาะนะครับ ก็แสดงว่าหัวกุ้งเป็นเร็วนะครับพี่น้อง เป็นเร็ว แดงเร็วนะครับ ก็คงจะสาเหตุมาจากการที่เขามีโปรตีนสูงนั่นเองครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับ จริงๆ ต้องเอิ้นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับ เพราะว่าแบคทีเรียกลุ่มนี้มีคุณสมบัติในการสังเคราะห์แสงและก็ตรึงไนโตรเจนนะครับ แต่ว่าเอิ้นติดปากกันว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซื่อๆ ซึ่งจุลินทรีย์นั่นก็คือเป็นคำกว้างๆ ที่ครอบคลุมเอาสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เอิ้นว่าจุลินทรีย์ทั้งเบิด ซึ่งจะมีทั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัส โปรโตซัวนะครับ หลายๆ เชื้อนะครับพี่น้องนะครับ ที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ เอิ้นว่าจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์นะครับ เอิ้นรวมกันเลยจุลินทรีย์ ซึ่งจะมีเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสตามว่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เขาจัดอยู่ในกลุ่มแบคทีเรียนะครับพี่น้องนะครับ แบคทีเรียที่ย่อยสลายโปรตีนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ย่อยสลายโปรตีน โปรตีนจากไข่มั่งละ โปรตีนจากหัวกุ้งมั่งละนะครับ ก็เมื่อเอาหัวกุ้งมาทดลองขยายก็ปรากฏว่าแดงเร็วเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ นี่ จากหัวกุ้ง กระติกนี่ก็จากหัวกุ้งคือกันนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มแดงแล้วนะครับ ผ่านไป 5 วันเองนะครับ ผ่านไปได้แค่ 5 มื้อ เริ่มแดงนะครับพี่น้อง นี่ก็คือนะครับ ก้นๆ นี่ก็แดง ลองเขย่าดูเนาะ ครับ เขย่าดูนะครับ ที่จริงมันต้องเขย่าอยู่เรื่อยนะครับ ขวัญใจชาวทุ่ง เช้าเขย่า แลงเขย่า ค่ำเขย่า เดิกเขย่า <laughs> มาหยังล่ะเดิกๆ <laughs> นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าแดงสวยแดงงามนะครับ ผลิตจากหัวกุ้ง ซึ่งมีอายุแค่ 5 มื้อเท่านั้นนะครับพี่น้อง ซึ่งผิดกับไข่อายุได้ 10 มื้อนะครับ ห่างกัน 1 อาทิตย์นะครับ แต่ความแดงสูสีกัน อ่ะ ก็คือจั่งพี่น้องว่ามานั่นแหละ เอาหัวกุ้งขยาย แดงดีดี แดงงาม แดงองตรง แดงเลือดนก ว่าซั่นก็คงสิแม่นเนาะ อ่ะ นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งลองแล้วบัดนี้นะครับ หัวกุ้งแดงเร็ว เป็นเร็วอีหลีนะครับพี่น้อง ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ส่วนประโยชน์ต่างๆ เราเว้าทุกคลิปทุกคลิปเว้าอยู่ตลอดนะครับ เนี่ย ขวัญใจชาวทุ่งหลังจากมันเป็นแล้วก็จะใส่นำฮั้วนำสวนเฮานี่แหละนะครับ เพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับพี่น้อง ช่วยย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิต ย่อยสลายปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เนี่ย นี่ครับพี่น้อง กำจัดก๊าซพิษในดินนะครับพี่น้องเนาะ ในระหว่างการย่อยสลายของจุลินทรีย์เนี่ย จะเกิดก๊าซที่เป็นพิษขึ้นนะครับ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ บังเอิญจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นก๊าซที่กินไฮโดรเจนซัลไฟด์ เป็นก๊าซที่กำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ เปลี่ยนให้เป็นสารประกอบคาร์บอน ซึ่งบ่เป็นพิษต่อพืชนั่นเองนะครับพี่น้อง คุณสมบัติของเขาเนาะนะครับ ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขยายจากหัวกุ้งแดงอีหลีเนี่ย กินกุ้งบัดนี้สิได้กักหัวกุ้งไว้ เอามาไว้ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สำหรับไข่นั่น โจะๆ ไว้ซะก่อน หรือมีโอกาสก็สิขยายทั้งไข่ ขยายทั้งหัวกุ้งนะครับพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ใช้ในสวนนะครับ เพื่อมีพี่น้องผ่านไปผ่านมา อยากได้ไปเป็นหัวเชื้อ อยากได้ไปหยังก็ เฮาก็แบ่งๆ กันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เฮาก็แบ่งๆ กันไป ของดีปันกันใช้พี่น้องนะครับ บ่แม่นกักไว้ผู้เดียวนะครับ มีของดี บ่เป็นตากักไว้ผู้เดียวนะครับ ปันกันใช้ เจริญก้าวหน้า <laughs> ดีไปพร้อมๆ กัน เจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆ กันนะครับ บ่กักนะครับพี่น้อง บ่กักนะครับ อันใดดี อันใดนั่นบอกกันเบิดนะครับ เอา คลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ได้เวียกได้งานครับ ยายแก้วแฟมิลี่พากันเอาปุ๋ยหมักมาใส่แปลงผัก เตรียมไว้เพื่อจะปลูกผัก ปลูกมะเขือ ปลูกพริกเนาะนะครับ ไว้อยู่ไว้กินนะครับ ลดการซื้อการจ่ายนะครับ เหลือกินก็แจก เหลือแจกก็ขายไปซะละ หันเข้ามาสู่การเกษตรแบบยังชีพ เกษตรเพื่อเลี้ยงชีพเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ให้มันพอเจ้าของซะก่อน จั่งว่าเนาะพี่น้องเนาะ พออยู่พอกินซะก่อนนะครับ เรื่องค้าเรื่องขาย เรื่องกำไรกำไร เรื่องรายได้นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาทีหลังนะครับ เอา คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับผม